สวัสดีครับ กลับมาพบกับ WinWinNovel Channel อีกครั้งนะครับ กับนิยายเรื่อง Advent of the archmage ตอนที่ ห้าสิบ ผู้ติดตามกลุ่มแรก โอกาสเหรอครับ แจ็คเกอร์หัวใจเต้นรัว เขารู้สึกกังวลเกี่ยวกับโอกาสที่ลิงจะให้เขา แต่เขารู้ว่าลิงนั้นทรงพลังแค่ไหน นักเวทอัจฉริยะที่จัดการกลุ่มพาราดอนแห่งความมืดที่ติดอาวุธทั้งหมดด้วยเวทเลเวลศูนย์เพียงอย่างเดียว คนแบบนั้นจะให้โอกาสธรรมดาธรรมดาอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าไม่อยู่แล้ว เขาเอามือกุมหัวใจที่เต้นแรงของเขาและเฝ้ารออย่างเงียบๆ ด้านหลังของเขา ลูซี่กับกิลดอนไม่ได้แบ่งปันอารมณ์พวกนั้น พวกเขาทั้งสองไม่ได้ตื่นเต้นแบบที่แจ็คเกอร์เป็น แต่ว่าพวกเขารู้สึกได้ถึงความเอาจริงเอาจังของแจ็คเกอร์ พวกเขาจึงเลือกที่จะอยู่อย่างเงียบๆ ขณะที่ลิงซื้อเวทมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็หยิบคทานิวมูนขึ้นมา และมานาก็เริ่มไหลเข้าสู่คทา สำหรับเวทมนต์ลับเลเวลสาม กระบวนการร่ายเวทจะแตกต่างจากปกติ เมื่อมานาไหลเข้าสู่คทา มันจะเริ่มจัดรูปร่างในรูปแบบที่ซับซ้อนและคทาจะเรืองแสงด้วยออร่ารูนสีเขียว รูนออร่านั้นเป็นโครงสร้างเวทมนต์ที่พิเศษมากๆ ลิงเคยเห็นมันในหนังสือเวทมนต์ และได้อ่านเกี่ยวกับคำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับมันโดยอ้างอิงจากในหนังสือ รูนออร่านั้นเป็นส่วนประกอบสำคัญของเวทระดับสูง แต่ละออร่าประกอบไปด้วยโครงสร้างเวทมนต์อิสระ และเมื่อออร่าหลายประเภทมารวมกัน จะเกิดเป็นเวทมนต์ที่ซับซ้อนและทรงพลัง ในแบบที่ลิงเข้าใจคือ โครงสร้างของเวทมนต์นั้นเป็นแบบแยกส่วน ซึ่งออร่าแต่ละอันแสดงถึงส่วนนั้นๆ เมื่อส่วนที่แตกต่างกันถูกนำมาผสมกัน จะเกิดเป็นเวทมนต์มากมายไม่มีที่สิ้นสุด การแบบแยกส่วนนี้น่าจะมีประโยชน์นะ มันมีความเป็นไปได้มากที่จะสามารถพัฒนามันไปได้ต่อ ฉันต้องศึกษาเรื่องนี้อย่างระมัดระวังแล้วล่ะ ไอเดียพุ่งขึ้นมาในหัวของลิง เวทปลุกพลัง ประกอบไปด้วยรูนออร่าเก้าชนิด และออร่าแต่ละชนิดจะส่องแสงจากด้านล่างของคทาจนถึงปลายของมัน ออร่าแต่ละชนิดส่องแสงเป็นสีเขียว และมันจะไปรวมกันที่ปลายคทา และกลายเป็นลูกแก้วสีเขียวอ่อนขนาดเท่ากำปั้น รูนขนาดเล็กๆมากมายจำนวนนับไม่ถ้วนไหลเข้าสู่ลูกแก้ว เหมือนกับลูกอ๊อดที่ว่ายน้ำในบึง รูนพวกนี้มีเยอะและหนาแน่นเกินกว่าที่จะแยกความแตกต่างของแต่ละชนิดได้ เพียงแค่มองไปที่มันก็ทำให้บางคนเวียนหัวได้แล้ว ด้วยประกายแสงสีเขียวของรูนออร่า ร่างกายของลิงเหมือนจะเรืองแสงด้วยแสงปริศนา เพราะมานาในร่างกายของเขากำลังโลดเต้นและสั่นไหว มันจึงดูเหมือนร่างกายของเขาก็เปล่งแสงอย่างฉับพลันเช่นกัน แจ็คเกอร์กลืนน้ำลาย ตาของเขาเต็มไปด้วยความทึ่งและความเคารพ ลูซี่กับกิลดอนทั้งสองต่างก็กั้นลมหายใจด้วยเช่นกัน ในครั้งแรกที่พวกเขาพบกับลิง ไม่ว่าจะมองยังไง เขาก็เป็นแค่ชายหนุ่มที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่ตอนนี้ชายหนุ่มคนนี้กลับดูสง่างามดังกับพระเจ้า ก่อนที่จะร่ายเวทมนต์ ลิงเลือกใช้คำพูดที่แจ็คเกอร์น่าจะเข้าใจในการอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น แจ็คเกอร์ นายเคยได้ยินเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้มาก่อนไหม แจ็คเกอร์กลั้นหายใจในทันที หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างกับกลอง เขาพยักหน้าเบาๆ แน่นอนครับท่าน มันคือสิ่งที่ชนชั้นสูงส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นครับ ในทวีปฟิลูแมนนั้น ศิลปะการต่อสู้เป็นของที่ผูกขาดโดยเหล่าชนชั้นสูง มันไม่เคยถูกส่งต่อให้คนอื่นที่นอกเหนือจากตระกูลขุนนาง หรือสู่สามัญชน เพราะหลักการของศิลปะการต่อสู้จะถูกส่งให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทางสายเลือดเท่านั้น สามัญชนที่ต้องการเรียนศิลปะการต่อสู้นั้นมีอยู่ทางเดียวคือ เข้าร่วมกับกองทัพ และไต่ระดับยศไปถึงขั้นอัศวิน อัศวินจะได้รับรางวัลเป็นศิลปะการต่อสู้จากตระกูลขุนนางที่ทำการรับใช้ แต่นี่เป็นเส้นทางหลอกลวง เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่สามัญชนจะได้เป็นอัศวิน พวกเขาต้องกัดฟันสู้เพื่อมัน เก้าในสิบของคนที่พยายามมักจบด้วยความตาย ต่อให้เขาได้ร่ำเรียนศิลปะการต่อสู้ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่พื้นฐาน ส่วนสำคัญมันจะถูกละเอาไว้ แต่ตอนนี้ ดูเหมือนว่านักเวทคนนี้ ลิงกำลังจะให้ศิลปะการต่อสู้แก่เขา ในตอนที่แจ็คเกอร์รู้สึกว่าเลือดของเขาพุ่งพล่าน เขาพยายามควบคุมการหายใจของเขา เพราะกลัวว่าถ้าเขาหายใจแรงไป มันจะไปพัดไฟของลูกแก้วที่อยู่ปลายคทาของลิง ความตึงเครียดนี้ทำให้เขาเกือบหายใจไม่ออก ข้างหลังของเขา ลูซี่กับกิลดอนทั้งคู่ต่างยืนอึ้ง ใบหน้าของลูซี่แดงก่ำ ดวงตารูปอัลมอนด์ของเธอเป็นประกาย เต็มไปด้วยความหวัง กิลดอนได้ลืมเรื่องเงิน สองร้อยเหรียญทองไปหมดแล้ว ความคิดเดียวที่ครอบงำจิตใจของเขาตอนนี้คือศิลปะการต่อสู้ สำหรับนักรบทุกคนในทวีปฟิลูแมน ศิลปะการต่อสู้นั้นหมายถึงพลังและความรุ่งโรจน์ เพียงแค่มีมันก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งทะยานขึ้นไปสู่สังคมชั้นสูงได้ ถ้าไม่มีมัน คนคนนั้นก็จะติดอยู่กับโคลนตม ไม่ว่าคนคนนั้นจะพยายามเท่าไหร่ก็ตาม แจ็คเกอร์ นายพร้อมหรือยัง ลิงถามคนตัวใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้าของเขา ยักษ์ที่แข็งแกร่งได้คุกเข่าลงเบื้องหน้าลิง และก้มหัวลงอย่างเอาจริงเอาจังราวกับว่าเขากำลังถูกมอบยศอัศวิน เสียงของเขาสั่น ครับ ข้าพร้อมแล้วครับนายท่าน ลิงชี้คทาไปที่หัวของแจ็คเกอร์ ออร่าสีเขียวไหลเข้าไปในตัวแจ็คเกอร์ แล้วจากนั้นผิวหนังของแจ็คเกอร์ก็เริ่มเปล่งแสง ร่างกายของแจ็คเกอร์เรืองแสงสีเหลืองเหมือนกับผืนดิน มันคือศิลปะการต่อสู้เฉพาะตัวที่ร่างกายของเขาสร้างขึ้น หลังจากที่ได้รับศิลปะการต่อสู้ นี่เป็นข้อพิสูจน์ความสามารถของเวทปลุกพลังของลิง เพื่อพัฒนาความสามารถของบุคคล ปรับปรุงร่างกายให้ดีขึ้น และทำให้สามารถรวบรวมพลังงานจากสิ่งรอบข้างได้มากขึ้น ภายใต้เวทมนต์นี้ ศิลปะการต่อสู้ของแจ็คเกอร์ได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่มันมีมากกว่านั้น แจ็คเกอร์สามารถรู้สึกได้ว่ามีข้อมูลที่มันไม่เคยมีมาก่อนอยู่ในหัวของเขา เขาหลับตาของเขาเพื่อให้มีสมาธิกับเรื่องนี้ แล้วก็รู้สึกตกใจเมื่อได้พบว่านี่เป็นวิธีปฏิบัติในการพัฒนาศิลปะการต่อสู้ของเขา ข้อมูลมีความชัดเจนและมีรายละเอียดที่สำคัญครบถ้วน นี่คือความรู้ที่มีค่าที่สุดสำหรับนักรบเลย หลังจากที่เขาลืมตา แจ็คเกอร์ก็เอามือทาบอกและสาบานตน ท่านลิง ข้าแจ็คเกอร์ ลูกของโบดิน ด้วยนามของเทพแห่งแสง ข้าขอปฏิญาณกับท่าน นับแต่นี้เป็นต้นไป ข้าจะภักดีต่อท่าน และตามท่านทุกฝีก้าว ท่านจะได้รับพลังของข้าเมื่อท่านต้องการมัน ใช่แล้ว ศิลปะการต่อสู้ เขาได้รับสิ่งที่เขาต้องการมาตลอดชีวิตของเขา ยิ่งกว่านั้น ยังเป็นศิลปะการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบไม่มีข้อตำหนิ สมองของเขามีทุกวิธีการอย่างละเอียดอ่อน ทุกอย่างที่เขาต้องทำคือการฝึกซ้อมทุกวัน และศิลปะการต่อสู้ของเขาก็จะก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยศิลปะการต่อสู้ ดินดินแดนแห่งตำนานจะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันสำหรับเขาอีกต่อไป สักวันหนึ่ง เขาจะปลดผนึกพลังที่ซ่อนอยู่ และกลายเป็นนักรบที่อยู่เหนือทุกคน หลังจากนั้น แจ็คเกอร์ก็เริ่มรำลึกถึงอดีตของตัวเอง เขาเกิดที่หมู่บ้านชนบทเล็กๆในภูเขา และพ่อของเขาเป็นช่างตีเหล็ก พวกเขาทั้งคู่หัวแข็งมาก ดังนั้นพวกเขาจึงทะเลาะกันบ่อยมาก อยู่มาวันหนึ่งเมื่อตอนที่เขายังหนุ่ม พวกเขาได้โต้เถียงกัน และแจ็คเกอร์ก็หนีออกจากบ้านมา หลังจากนั้นเขาได้วางแผนที่จะพเนจรและสร้างความสำเร็จบางอย่างก่อนที่จะกลับไป ทุกๆปี แม้ว่าเขาจะทำงานหนักมากแค่ไหน เขาก็รู้สึกว่าความสำเร็จของเขายังเล็กเกินไป ดังนั้น ต่อให้เขาจะคิดถึงพ่อกับน้องสาวของเขาเป็นอย่างมาก แต่เขาก็รู้สึกอับอายที่จะกลับบ้าน แต่ว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนนี้ เขาถอนหายใจออกมายาวๆ แจ็คเกอร์รู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเคารพและความกตัญญูต่อนักเวทหนุ่มที่อยู่เบื้องหน้าเขา ความเมตตาของเขาได้กุมหัวใจของแจ็คเกอร์ เขาพร้อมที่จะมอบชีวิตให้กับลิงค์ รู้สึกทึ่งกับปฏิกิริยาของแจ็คเกอร์ ความตั้งใจเพียงอย่างเดียวของลิงค์คือการได้รับเพื่อน เขาไม่เคยคิดว่าจะได้รับผู้ติดตามที่สาบานต่อเขาภายใต้ชื่อของเทพแห่งแสงสว่าง สิ่งที่แจ็คเกอร์ทำไม่ต่างจากการขายชีวิตให้กับลิงค์ แต่สิ่งที่ลิงค์ทำทั้งหมดเป็นเพียงเวทหนึ่งบท เขาใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อย บนโลกไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆ อย่างนั้น แต่แล้วเมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้ ลิงก์ก็รู้สึกว่าโลกนี้เป็นโลกที่แปลกประหลาด มันมีกฎของตัวเองต่างหาก เขาเข้าใจดีว่าศิลปะการต่อสู้นั้นสำคัญมากสำหรับนักรบ ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการดิ้นรนหรือขัดขวางมัน เขาตัดสินใจแล้วว่าเมื่อเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิ่วตาตาม ดังนั้นเขาจึงพยักหน้าและพูด ฉันอนุญาตให้นายเป็นผู้ติดตามของฉัน แต่ฉันไม่ชอบให้ถูกรบกวน นายสามารถไปตามทางของนายได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการนาย ฉันจะเป็นฝ่ายไปหานายเอง ครับ นายท่าน แจ็คเกอร์เปลี่ยนคำพูดแทนตัวเอง แจ็คเกอร์เปลี่ยนคำพูดแทนตัวลิงค์ในทันที เขามองกลับไปข้างหลังและสบตากับลูซี่และกิลดอน ทหารรับจ้างทั้งสามสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันมานาน พวกเขาจึงเข้าใจกันและกันเป็นอย่างดี ลูซี่กับกิลดอนสังเกตเห็นการแสดงออกที่แปลกประหลาดในดวงตาของแจ็คเกอร์ และตอนนี้แจ็คเกอร์ก็เตือนพวกเขาอีกครั้ง พวกเขาทั้งสองไม่ได้โง่ พวกเขารู้ว่าโอกาสนี้หาได้ยาก ดังนั้นพวกเขาก้าวขึ้นมาและคุกเข่าลงบนพื้นโดยไม่ลังเล นายท่าน ได้โปรดรับดิฉันเป็นผู้ติดตามของท่านด้วย ลูซี่พูด แม้ว่าเสียงของเธอจะแฝงไปด้วยความลังเลก็ตาม เธอเพิ่งรู้จักลิงค์ได้ไม่นาน ดังนั้นเธอเลยรักษาระยะห่างอยู่พอสมควร นายท่าน อนุญาตให้ผมได้เข้าร่วมกับความรุ่งโรจน์ของท่านด้วยเถิด กิลดอนพูด สำหรับคนที่ปกติมักจะพูดเหน็บแนม ในที่สุดดูเหมือนว่าเขาจะรู้วิธีประจบประแจงคนอื่นเมื่อเขาต้องการ ครับ และจบไปแล้วนะครับกับตอนล่าสุดของ Advent of the archmage แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ